คนเหนื่อยอะ จะลงแล้วนะครับ วิ่งอยู่แค่4 4 โอ้ อากาศดีครับไม่ร้อน โอ้ มีเนินด้วยนะครับว้าว
คุณผ่อนผมก็จะเหนื่อยไปด้วยดิ
<laughs>
เหรอ
เฮ้ย
เก็บอาการแล้วป่ะ
นี่ครับได้ครับที่สองรุ่นดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ เอาพรุ่งนี้เอากี่นาทีคะ
พรุ่งนี้ครับ50
50ฮะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ขำมันเหรอ50อะ
แล้วอย่าลืมสมัครอันนี้เสร็จแล้วอย่าลืมสมัครอันนี้ด้วยนะ
สมัครนิดนะครับโลมารัน รับบิบ คลินิกรักวิ่งนะครับ นี่เช็คปุ๊บ โอเคขึ้นแล้ว นี่ทำหน้าที่อะไรครับ
วันนี้นะคะรับสมัครหน้างานค่ะ
อ๋อรับสมัครงานปิดแล้วใช่ไหม
ปิดแล้วค่ะคือมาสมัครหน้างานกันเยอะมากค่ะทุกคนเพราะว่างานนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ปีหน้ามีอีกแน่นอนค่ะ ก็คือขาแรงมาเต็มสนุกแน่นอนค่ะ
อ่ะฮะ
แล้วก็แบ่งรุ่นเยอะมากค่ะทุกคน
อ่าอันนี้ลงรุ่นเลยครับลงรุ่นเลย
อันนี้ under 19 ค่ะ อันนี้กำลังอายุ กำลังจะแบบว่าใกล้ละใกล้ 20ละ
อ่า ใกล้เลข2แล้ว
ใกล้เลข2ละแต่ว่าเอา19ไปก่อน
พี่ก็ใกล้นะแต่ยังไม่เลข2เลย <laughs> จริง
<laughs>
ลงกี่โลครับลงกี่โลครับ
ลง10 โลครับ
10 โลพรุ่งนี้กี่นาทีครับ
45พอแล้ว
45เลยเหรอ วิ่งเร็ววะ ได้บีบมาแล้วนะครับระยะ 10K นะครับ พรุ่งนี้เราจะวิ่ง10 โลกันนะครับเวลาอาจจะประมาณสัก50 นาที50 นาทีถ้วนไปน่าจะได้อยู่ ครับไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่งานวิ่งคลินิกรักวิ่ง 2025 นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยานะครับ นี่ก็เป็นเวลา ตี 5นะครับ นี่ครับอยู่ในงานแล้ว เข้าไปดูในงานดีกว่า พร้อมเปล่า
พร้อมฮะ
เอาเวลากี่นาทีอ่ะ
น่าจะ19กว่าเพราะมีเนิน2ลูกแล้ว
ที่หนึ่งชัวร์ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
ไม่พร้อมครับ
10 โลครับ10 โลเอา38 นาทีใช่ไหมครับ
48ได้อยู่ครับ
ถ้าไม่ตอบเดินไปเม็ดอีกแล้วเดินไปเม็ดเดินไปเม็ดอีกแล้วเดินไปเม็ด
ขอที่สุดท้ายขอดังๆเลยนะคะ
นี่ครับเราปล่อยตัวแล้วนะครับ อีลิทไปแล้วครับ เดี๋ยว430นะครับเถิดมา เอากี่นาทีพี่ เอากี่นาที
45พอ45
ได้45ก็แรงนะ
พอแล้ว top 100เดี๋ยว
ผมวิ่งเล่น นี่ top 100ได้หมอนนะครับ ก็จะได้หมอนไหม จะได้หมอนหรือจะได้ผ้าห่ม ผ้าห่มกลับบ้านอ่ะ นี่ก็ จะลงแล้วนะครับ วิ่งอยู่เพส440นะครับชิวๆไป เนินนี้ก็เป็น เนินซึมๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่กิโล1 โล 300 เมตรนะครับ เนินซึมๆอย่างนี้ ข้างหน้าไปเป็นกลุ่มเลย ครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่เพจ430นะครับ ค่อยไป นี่เราก็เริ่มขึ้นสะพานนะครับ วิ่งอยู่เพจ435นะครับ ขึ้นสะพานแรก โคตรเหนื่อย2 โล อยู่ที่เพจ438ครับ เฮ้ยเฮียโคตรเหนื่อย จุดให้น้ำแรกครับ จุดให้น้ำแรก โยนลงถังด้วยว่ะ โอเคอ1อ2กิโลเมตรที่3นะครับ วิ่งอยู่เพจ502นะครับ นี่เราจะไปกลับตัวข้างหน้านะครับตรงนู้น นู่นนะครับ ชิวๆ โอ้ อากาศดีครับไม่ร้อน เฮ้ยมาวินไป เฮ้ย The Running Boy The Running Boy นี่ครับจุดให้น้ำ <coughs> โลที่4วิ่งอยู่เพจ450นะครับ เรือสู้ครับ
เหนื่อยมาก
สู้ๆฮึบฮึบฮึบ โลที่5เพจ4 434ครับ คนเหนื่อยอ่ะ โอ้ มีเนินด้วยนะครับเป็นเนินแบบเนินสะพานนะ แล้วก็เป็นเนินแบบซึมๆเหมือนมันแบบ อยู่ไหล่เขานะครับ
OneToptime นะครับ
The Running Boy
หน่อยชนนั่งไปทำไมอ่ะทำไมคุณผ่อนอ่ะคุณท็อป
ฮะเหนื่อยดิพี่เปิดไปตั้ง4ต้น
สู้ดิ
ว้าว
คุณผ่อนผมก็จะเหนื่อยไปด้วยดิ พักตอนนี้ผมก็เหนื่อยมากแล้วเนี่ยกิโลเมตรที่5กว่า
ตาม The Running Boy ครับ พี่บอยบอกว่าเขาจะเอา top 100ดูครับว่าเราจะได้ top 100ไหม เราจะได้หมอนกลับไปนอนนะครับ โลที่6 โอ๊ย วู้
โอ้โหนี่ก็เปิดน้ำให้ ขอบคุณนะครับ
ก็ดีสดชื่นเลย
เหมาะกับผมมาก
อันนี้แล้วก็ตะบี้ตะบันวิ่งเดิน running boy นะครับ ก้มหน้าก้มตาไปแต่พี่บอยดูสดชื่นนะ
ชื่ออะไรล่ะ มันล้าวอ่ะ
แม่พี่บอยบอกล้าวแต่หน้านิ่งมากอ่ะ
<laughs> ไม่นิ่งหรอก
เฮ้ย
เก็บอาการแล้วเปล่า
อ๋อหนึ่งกลับมาแล้ว ตัวที่8แล้วครับ วิ่งอยู่เพส435นะครับ ไปพี่เราชิงท็อป100กัน
สู้ครับ
รับน้ำกิโลที่8ครับ สู้ๆครับ ตอนนี้เราขึ้นเนิน กิโลเมตรที่ 9.3 นะครับ โอ้เหนื่อยมาก วิ่งอยู่เพจ50นะครับขึ้นเนิน จากการที่เราไม่ได้ซ้อมเลย วิ่งล่าสุดก็ ในรานอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อยากเดินวะสู้ๆครับพี่ เพื่อหมอนเพื่อหมอน แต่เข้าเส้นแล้ว เข้าเส้นแล้วครับจะเข้าแล้ว
โลซ้ายครับ10 โล
เป็นบุคลิกได้เลยนะคะที่ด้านข้างเวทีค่ะ คุณมาเวีย คุณนัทสิ คุณนัทวานยินดีด้วยค่ะทยอยมากันแบบต่อเนื่องเลยนะคะน้ำเกลือนะคะ
จบแล้ว เหนื่อยมาก
น้ำเกลือแร่ก็ แล้วก็ทานอาหารได้ มาแล้วมาแล้ว
แค่ผู้หญิงผู้ชาย
คุณนพคุณคุณนิติพงศ์
เป็นไงครับเมฆได้ที่เท่าไหร่ครับ
คุณชีวองคุณเปรมคุณนาทีคุณมาล
ที่หนึ่งครับที่สามอครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ี คุณสุทธิ
จับมือไว้ก่อนเดี๋ยวดัง
ลักษณ์
สวัสดีครับพี่ยินดีด้วยครับ ที่เท่าไหร่พี่
โอ้ยห่างไกลครับไม่ได้
โอ้ยได้เนี่ยได้ออนะ
ยังได้อยู่
ได้ท็อป100นะ
ไม่ได้ซ้อมเลย
สุดยอดเลย
ครับ
นี่บรรยากาศอาหารครับ อ๋อเท่าไหร่พี่
น่าจะเป็นที่สองรุ่นนะครับ
โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยยินดีด้วยครับ บอยที่เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เลยยังไม่ได้ปีนเลยพี่ท็อปเดี๋ยวรอไปปีนก่อน
อาจจะได้หมอนะผมว่า
ได้หมอนได้หมอนได้หมอนพี่ท็อปได้ปะ
ไม่น่าได้
ได้ดิ
ได้หรอ
ได้
เออเหรอ
ตามมาใกล้ๆป่ะ
เฮ้ยไกลไกล
เอาละ
เที่ยวอะไรเที่ยวอะไร
ที่สี่ครับจบไปที่สี่ผมไม่ได้ซ้อม 3 วัน
ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย ยินดีด้วยครับยินดีด้วยคนนี้ก่อนคนนี้ได้ที่หนึ่งที่หนึ่ง นี่ครับที่เท่าไหร่ครับ
ที่สองรุ่นครับ
ที่สองรุ่นยินดีด้วยครับ กี่นาทีกี่นาที
43.10
43โคตรเร็วอ่ะก็เร็วนะเรามาดูกันครับว่างานวิ่ง LoveRun วันนี้เขาวิ่งกันกี่นาทีนะครับสัมภาษณ์คนแรกก่อนเลยวันนี้บอยวิ่งกี่นาทีครับ
46 5 ไปลายๆครับ
นี่46ไประยะ 10K นะครับเข้าที่ไหนพี่
เข้าที่อันดับที่65รุ่นอายุนี่65รุ่นอายุ
60 15 รุ่น
ไม่ใช่รุ่นอายุ
อายุ 65เลยเหรอ
65ผู้ชาย
อ๋อผู้ชายโอเคขอบคุณมากครับพี่บอย สวัสดีครับวันนี้วิ่งจบกี่นาทีครับ
46ครับ
46 นาที
เราวิ่งเล่นครับ
วิ่งเล่น46
วิ่ง easy
easy ป่ะเนี่ย easy ป่ะ
วิ่งเล่นยังแซงเขาเลยให้ดูดิ
โอเคพี่ขอบคุณมากครับฮัลโหลวันนี้วิ่งจบกี่นาทีครับ
วันนี้วิ่งจบไม่บอก ถ้าอยากติดตามนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าหนูวิ่งจบกี่นาทีนะคะ ติดตามได้ที่ Facebook MINTISUWA I ค่ะ แล้วก็ IG ก็ MINTYCSOC ค่ะ
กี่นาทีครับ
พูดเล่น1 ชั่วโมง 7 นาที
ที่เท่าไหร่ครับเข้าที่เท่าไหร่
เย่เย่
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับน้องมินตานะฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไม่กี่นาทีครับ
ได้ที่สอง 42 นาทีครับ
42 นาทีได้ที่เท่าไหร่พี่
ที่สองรุ่นอายุ
ที่สองรุ่นอายุ20 ถึง 29สุดยอดเลย
เจอกลางทางเลย
ครับพี่ยินดีด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้จบเวลาเท่าไหร่ครับ
3612ครับ
3612โอ้อ๋อหนึ่งใช่ไหมพี่ ยินดีด้วยนะครับครับขอบคุณครับสัมภาษณ์น้องแม่หน่อยครับวันนี้จบกี่นาทีครับ
19 31 นาทีครับ
นี่ครับโอ้โห
วิ่งซิวๆครับ
ชิวชิวชิวจริงเปล่า
ถ้าวิ่งจริง12 นาทีเลยฮะ
ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่ง รุ่นอายุ9ปี19โอ้โหโคตรแรง
ถ้าวิ่งจริงได้12 นาที
โอเคขอบคุณครับ นี่ครับผมได้หมอนด้วย ได้หมอน ได้ที่อันดับ85นะครับได้หมอน top 100โอ้โหวิ่งเล่นได้หมอนเฉย นี่ครับเราได้มาครองแล้วตุ๊กตานะครับ คลินิกรักวิ่งนะครับ top 100 top 100ชิวๆชิวๆ ขนาดเราวิ่งชิวๆได้ top 100คิดดู ถ้าวิ่งจริงๆจะได้ขนาดไหน จบไปแล้วนะครับสำหรับคลินิกรักวิ่งรัน 2025 นะครับอย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยนะครับแล้วก็ฝากงานโลมารันด้วยนะครับฝากงานโลมารัน
ใช่วันที่ 21 กันยานะฮะ สามารถสมัครได้เลยตอนนี้นะฮะ
โอเคครับบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย